<laughs> เอาแต่เสื้อสีเดียวไปให้กำลังใจอยากเปลี่ยนสีเสื้อมั่งเจ๊พรก็ไม่เห็น <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อเขาก็ไม่เห็นจะทักได้ยังไง <laughs> แต่ตะหนวดเนี่ยเจอดีนะตะหนวดเนี่ยหัวเราะอิกอิกอิกเลย เจอตะหนวดแม่เจอ ตะหนวด99นั่นแหละ พอเจอกับพี่หนวดขาพี่หนวดขาอยู่นั่นแหละ <coughs> พี่หนวดขาพี่หมอขา เออ สวัสดีค่ะพี่หมอขาคุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ แต่ดีบ้านคุณพรพิมลขอบคุณคุณพรพิมลมากๆเด้อที่ไม่ร่างกุญแจให้ผม <laughs> ผมไปบ้านคุณพรพิมลเนี่ยสบายใจเลยคุณพรพิมลก็ไม่ร่างกุญแจแต่ว่าจะเอาบ้านใหม่ไปจะเป็นไงแล้วไม่รู้เลย <laughs> ให้กำลังใจกันได้เด้อขอบคุณแต่เป็นบางบ้านดอกบางบ้านเขาก็ร่าง บางบ้านเขาก็ร่างวันต่อวันบางบ้านเขาก็ยังไม่ร่างเลย แต่ใครที่ว่าร่างวันต่อวันเนี่ยเจอแน่นอนเลย <laughs> แต่ผมก็ร่างอยู่นะแต่ว่าร่างเป็นบางอย่างสมมติว่าบ้านน้องหยาเนี่ยมี3บ้านมาให้กำลังใจเนาะผมก็ต้องร่างก็เหลือไว้บ้านนึงเนี่ย บางบ้านก็ไม่ได้ร่าง ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้องอย่างบ้านคุณมินตา ขอบคุณทุกเรื่องทุกไร แต่พอเจอตาหนวดพี่หนวดขาพี่หนวดขาพี่หนวดขา คุณหมอขาคุณหมอขา สวัสดีค่ะ พี่หนวดขาพี่หนวด เราไป ทุกทีเคยทักทายพี่พรพี่พร พี่พรพี่พรขาพี่พรขาอันนี้ก็ไม่ทักเลยเป็นไงพี่พร ช่วงนี้ไหมช่วงนี้ร่างกายเป็นไงมั่ง แทนที่จะถามกันก็ไม่ถามเลยเงียบกิ๊บเลยทุกทีเคยจะทักทาย พี่พรอย่าไปนั่งตัวเกรงนะอย่าไปนั่งตัวเกรงนะแต่เขาไปรุ่นนี่หลังนี่ไม่ได้เกรงแล้ว เราไปฝั่งหลังนี่ไม่ได้เกรงนะไม่เห็นเลยแหละไม่เกรงเลยขอบคุณแต่ผมจะเกรงเลยแหละ <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อฝากบ้านพ่อสมชายเด้อฝากบ้านพ่อสมชาย <laughs> พ่อสมชายน่ะเอามาบ้านไหนก็เห็นกันน่ะเห็นหมดเลยเนี่ยน่ะถ้าผมไปบ้านพ่อสมชายคือไม่เห็น ผมก็พิมพ์บอกพ่อสมชายแล้วนะยังว่าแหละเนาะยังพ่อก็ไม่เห็นยังว่าแหละแต่ผมก็ไปคอมเมนต์หลังบ้านไปดูคอมเมนต์หลังบ้านก็ไม่ได้อีก พอคอมเมนต์ปั๊บ พอเข้าไปกลับไปดูอีกทีหนึ่งคอมเมนต์หาย คอมเมนต์หายเลย ไม่รู้เป็นอะไร โอ้ยังว่าแหละอย่างช่วงนี้ อย่างบ้าน พรไพศาลพารวย เมื่อก่อน FC เข้าไป ถ้าพูดถึงถ้าไม่ชะงักแบบนี้ผมผ่านแล้วตอนนี้บ้านพารวยน่ะผ่านแล้วอันนี้ติดชะงัก 3-4 เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย เป็น1อาทิตย์แล้ว เงียบกิ๊บเลยฉันผ่านแล้วบ้านพารวยตอนนี้ผ่านแล้วแหละ เสียดายมากๆเลย FC กำลังตอนนั้นกำลังโอ้โห พี่น้องก็ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยพอมาภายในอาทิตย์หลังอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ เงียบกริบเลย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องๆทุกคนขอบคุณเลิฟได้พ่อสมชาย เมื่อวานนี่ก็ไปทำบุญนะวานเนี่ย วานนี่ก็ไปแห่กฐินทอดกฐิน เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง อะไรวานนี่ก็ไม่ได้ขึ้นไร่วานนี่ วานนี่ก็ ไม่อะไรหรอก ไปหากินโรงทานจุก กินอะไรมากโพด กินอะไรนะอันนู้นอันนี้โอ้โหอย่างมากเลยกับข้าว โรงทาน40กว่าโรงน่ะ40กว่าคนที่เข้ามาทำบริจาค คือเอาอาหารสดมั่งอาหารแห้งมา40เขามาจดรายชื่อมีทั้งหมด40กว่าโรงทาน เดินกินจนมาอันนู้นมั่งอันนี้มั่ง อยากกินอะไรเราก็เดินไปซื้อไม่ใช่ไปซื้อเดินไปหากินขอบคุณเนี่ยย่าเดี่ยวมาเนี่ยบ้านย่าเดี่ยวไม่ได้ใส่ประแจผมก็ยังมองเห็นย่าเดี่ยวเลยเนี่ย ขนาดย่าเดี่ยวไม่ได้ใส่ประแจเนี่ย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณย่าเดี่ยวไปนั่งกินแกงบ้านย่าเดี่ยวมาก็อิ่มแป้เลยเนี่ย ย่าเหลียวไปทำกับข้าวอร่อยอร่อย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณย่าเหลียว ขอฝากไปให้กำลังใจไปทักทาย